ภารกิจการศึกษาอยู่แต่ว่า
แล้ว BUS5 เนี่ยมีใครบ้างแนะนำตัว
เริ่มจากผมก่อนนะ
ใช่
ไม่ดิเราต้องตามคอนเซ็ปต์
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามคอนเซ็ปต์เหรอ เผื่อทุกคนสังเกตคอนเซ็ปต์วันนี้
อ๋อผมคนแรก
เรียกก่อนเรียกก่อน
สวัสดีครับฮาร์ททิงกี้วิงกี้ครับ
สวัสดีครับจั๋งจีจิปซี่ครับ
สวัสดีครับจินวุค สวัสดีครับ Phutatchai ครับ
ไหนวันนี้เป็นไงกันบ้างทุกคนชอบคอนเซ็ปต์นี้ไหมชอบเทเลทับบี้ไหม วันนี้ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อนเนาะไม่ร้อน เดี๋ยวพวกเราจะทำให้ทุกคนหายร้อนเองนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง
ครับก็อยากถามทุกคนว่าทุกคนรู้จัก789 Survival ไหมครับ ขอย้อนกลับไปความทรงจำทุกคนพอจำได้ไหมว่าผมตอนนั้นโชว์ battle เพลงอะไร โชว์ battle นะ
คนตะโกนมา on the ground
On the ground พี่ฮาร์ท
เปล่ายังไม่ใช่ครับทุกคน
โอเคครับงั้นฟังสดๆแล้วครั้งแรกครั้งแรก
วันนี้คนเยอะมากจริงๆครับ แต่ว่า เมื่อกี้พวกเราร้องไปแล้วอยากฟังทุกคนร้องบ้างได้ไหม จริงเหรอร้องได้ใช่ไหม ถ้างั้นเข้าจังหวะนี้นะ5 6
เธอให้
โอเค ยัง มา5 6
เจอให้ได้แค่ไหน
เป็นได้แค่นั้น ฉันหาเอาแต่ใจ ไม่คิดไป
จะ
เป็นไรเป็นไร ยอมเลยยอมเลย
เป็นภาพ
เก่งมากเก่งมาก
ภูมิใจมากครับน่ารักสุดๆ
จะบอกว่าเต้นได้ด้วยนะเมื่อกี้
เหมือนมีคนอยากเต้นนะครับ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ไปเต้นที่ TikTok ได้เต็มที่เลยครับแต่เสียงช่วงนี้กำลังมา แล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะฟังทุกคนร้องแล้วแบบมันรู้สึกแบบ feeling แบบว่าแบบ
ว่าอะไรนะ
feeling แบบว่าดี
แบบว่าอู้หรือเปล่านะ
โอเคครับเพลงต่อไปเป็นที่แบบว่าอู้ครับ
<laughs> ทำเป็นเล่นเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะ หูลู่อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ถังหูลู่ชุบสตรอเบอรี่ครับวันนี้
อันนี้คือพักอยู่ใช่ไหม
กระเด็นเลยนะ
ขอพักดื่มน้ำแป๊บนึงนะฮะ
ให้ทุกคนพักเสียงก่อนเดี๋ยวกรีดเยอะไป เป็นห่วงครับเป็นห่วง
โอ้ย
โอเคครับก็ไปต่อกันเถอะก็ยังไงก็
ครับ
เพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นเพลงสุดท้ายของเราแหละแต่ก็ก่อนที่จะไปอยากจะฝาก BUS7 ฮะ
ครับผม BUS7 เนี่ยครับชื่อเพลงก็ได้ออกมาวันนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคน ชื่อเพลงว่าอะไร ถูกดังนั้นทุกคนรู้ขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนเพื่อนๆผมกันเยอะๆนะครับทุกคน
ต้อง อ๋อวันนี้ไม่ได้มาโชว์เพลงแค่พี่น้องเหรอ
อ้าวไม่ใช่ฮะไม่ใช่ มันแค่น้องชายมีแค่พี่น้องด้วยเหรอ
อ๋อแค่พี่น้องเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้ spoil หรือเปล่า
เอ้ยแค่น้องชายโอเคขอโทษครับ อ่ะ มาถึงท้ายโชว์ของเราก็ไหนๆวันนี้ก็เราก็มาอยู่แล้วนะครับฮาร์ทก็อยากจะ เรียกว่าขอให้ทุกคนนะครับเจอความรักดีๆแล้วก็เป็นสามารถที่จะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็หรือว่าถ้าทุกคนยังไม่มีเนี่ย ให้พวกเราดูแลทุกคนแทนได้ไหมครับ เพลงสุดท้ายครับอยู่บำรุง
นะครับ ใครอยากให้บัสดูแลยกมือหน่อยยกมือสูงๆ จะได้ฝากเนื้อฝากตัวกันนะครับ
ด้วยครับด้วยครับ
ผม
ให้บัสดูแล
ให้บัสดูแลผมด้วยครับ
โอเคได้
โอเค ให้บัสดูแลแล้วเราอยากดูแลบัสไหม โอเคงั้นเราดูแลซึ่งกันและกันนะครับโอเคเก่งมากๆนะครับโอเคอ่ะ วันนี้น้องๆบัสนะครับก็มาอยู่ในงาน The Celebration นะครับ Right to Love ที่สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับโอเควันนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยถามความรู้สึกสักเล็กน้อยกันดีกว่าเรามีความรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ครับ อ่ะเริ่มจาก
ครับผมครับ
จินวุคก่อนก็ได้
ครับก็ยินดีมากครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ครับ The Celebration Right to Love ก็หวังว่า นั่นแหละครับ ก็ดีใจมากครับ
โอเคจินวุคดีใจนะครับอ่ะคนต่อไปมีใครอยากแชร์ไหมครับ
ครับผมก็เหมือนจินวุคเลยครับก็จริงๆยินดีมากๆที่ได้มาอยู่เรียกว่าอยู่ในงานนี้แล้วก็ได้มาเป็นอีกคนนึงแล้วกันที่สนับสนุนความเท่าเทียมแล้วก็เรียกว่าความหลากหลายครับก็จริงๆชอบที่ทุกคนแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆครับผม
โอเค Be Yourself นะครับจาก Phutatchai นะครับ จากทีครับ
ผมก็ได้ครับ ก็พวกผมก็ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆกระบอกหนึ่งแล้วกันที่สนับสนุนความเท่าเทียมแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรักคนที่รักแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะได้รับรักที่ดีๆกับทุกคนครับ
สุดท้ายฮาร์ทครับ
ครับก็สำหรับฮานะครับก่อนอื่นเลยฮะก็อยากจะขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ครับที่ชวนพวกเรามาในงานดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่าพวกเราก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ทุกวันนี้แล้วกันครับสังคมเราเปิดกว้างมากขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกวันนี้เราเป็นกันอย่างนี้ครับแล้วก็ พวกเราก็สนับสนุนให้ ทุกคนนะครับได้รับความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นแบบความเท่าเทียมสิทธิเสรีหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรสวัสดิการใช่แล้วก็สุดท้ายครับฮาร์ทหวังว่าวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับทุกคนน่าจะได้ฟังข่าวดีครับ
โอเค เยี่ยมมากเลยนะครับโอเคสุดท้ายแล้วฝากอะไรกันหน่อยดีกว่ากับพวกเราบัสของเราเอง ให้กับแฟนคลับ
อย่างแรก ได้ครับก็ฝากเหมือนเดิมที่ฝากไปนะครับแค่น้องชายนะครับวันที่ 5 นี้อย่าลืมไปช่วยกันปั่นวิวช่วยกันปั่นแท็กช่วยกันให้กำลังใจพวกเพื่อนผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากพวกเรา BUS 5แล้วก็ BUS ทั้ง12 คนเลยนะครับผม
มีใครอยากฝากอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับช่องทางการติดตามบัสหลายๆคนน่าจะรู้แล้ว มีใครไหม
ช่องทาง
การติดตาม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวคำถามนะผมย้อนกลับมาตอบตอนจบโชว์พวกผมลืมไปอย่างหนึ่ง
ได้
มีเตรียมไว้อันหนึ่ง
ใช่ครับ พวกผมลืมเดี๋ยวให้พูดจบก่อนนะเดี๋ยวพวกผมลืมตอนนั้นครับตอนนี้ก่อน
พี่เตรียม ได้เลย
สรุปคือยังไงนะ
ตอนนี้เลยเหรอโอเค
หรือจะตอบ
นั่นแหละครับฝากโซเชียลมีเดียแล้วก็ฝาก BUS ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะทุกคนสามารถไปรับชม
โอเค
MV รับชมพวกเราน่ารักน่ารักได้ทุกที่นะครับ BUS Because of You I Shine นะครับผม
โอเค
ดังนั้นมา
7 8 9
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิขอบคุณครับ
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
เราเทเลทับบี้เฮ้ยไม่ใช่เราบัสนะครับ
ครับ
วันนี้เราขอขอบคุณบัสมากๆเลยนะครับขอเสียงกรี๊ดอีกทีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไป น้องๆบัสทุกคนครับอยากถ่ายรูปร่วมกับทุกคน ฮาร์ทจังทีจินวุคนะครับ Phutatchai กับหลังหันนะครับแล้วก็มาร่วมถ่ายรูปกับแฟนๆทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วโบกไม้โบกมือพร้อมกันนะครับมีทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งเลยนะครับใครอยากอยู่ในเฟรมนะครับบีบเข้ามาเลยเห็นทุกคนแน่นอนนะครับใครกลัวไม่เห็นเหมือนเดิมยกไม้ยกมือได้เลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับนับนะครับ1 2 3ขออีกครับ มีอีกกล้องนะครับหลายๆกล้องเลย เปลี่ยนแอคกันได้นะครับใครกลัวซ้ำนะครับ มีวิดีโอด้วยไหมครับโอเค วิดีโอนะครับวิดีโอพร้อมแล้วแจ้งนะครับโอเค1 2 3โบกไม้โบกมือครับ โอเค น่ารักกันมากๆเลยนะครับ อ่ะอีกหนึ่งยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดอีกหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอนะครับโอเคเป็นวิดีโอโบกไม้โบกมือได้เลย โอเคเรียบร้อยครับขอเสียงกรี๊ดให้กับ BUS ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับน้องๆ BUS นะครับที่มาร่วม Celebration Right to Love กับเรานะครับที่สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับ คิวต่อไปนะครับหลังจากนี้นะครับ ใครยังไม่ไปไหนอยู่บริเวณนี้กันก่อนนะครับเรายังมีศิลปิน จาก The Voice นะครับมาให้ความสนุกกันอีกเพียบเลยนะครับ โอเคขอบคุณน้องๆวง BUS มากเลยนะครับช่วงเรื่องสุดท้ายแล้ว ปรบมือ โอเค อย่าเพิ่งไปไหนกันอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ อ่ะโอเคเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับหายนะครับเรามีน้ำดื่มอยู่ตรงนั้นนะครับไปดื่มกันให้สดชื่นได้เลยนะครับก็ในวันนี้นะครับฝากทิ้งท้ายนะครับหากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อติดตามได้ที่ Facebook Instagram และ X ของสยามเซ็นเตอร์นะครับวันนี้ใครถ่าย
สวัสดีครับจินวุค
สวัสดีครับ Phutatchai ครับ เป็นผู้ครับ
ฉันห้ามเอาแต่
ใจ
ไม่ได้รู้
ไปคิดไกล
จะ
ใจฉัน
เป็นไรเป็นไร
ยอมเลยยอมเลย ภูมิใจมาก
ถูกต้อง
ดังนั้นทุกคนรู้ขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนเพื่อนๆผมกันเยอะๆนะครับทุกคน
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาโชว์เพียงแค่พี่น้องเหรอ
อ้าวไม่ใช่ฮะไม่ใช่ เป็นแค่น้องชายมีแค่พี่น้องด้วยเหรอ
อ๋อแค่พี่น้องเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้ spoil หรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยแค่น้องชายโอเคขอโทษขอโทษ อ่ะ มาถึงท้ายโชว์ของเรา ก็ไหนๆวันนี้ก็
นั่นมา
7 8 9
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิขอบคุณครับ
อ่ะเหล่าเทเลทับบี้เฮ้ยไม่ใช่เหล่า BUS นะครับ
ครับ